สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีค่ะ episode นี้นะคะเรามาพูดถึงตระกูลกู้กันหน่อย <laughs> ตระกูลกู้มีพระเอกคนเดียวนะคะ แต่ว่าท่านพ่อของพระเอกก็คือใช้แซ่ว่าเสี่ยวนั่นเอง แล้วก็มีความพีคของของบทบาทของท่านพ่อด้วยนะคะ เสี่ยวฉินเยี่ยน แล้วก็ตัวที่เป็นน้องชายนะคะ หรือว่าเสี่ยวเพ่ยเสี่ยวเหวยอะไรเงี้ย เราจะได้ยินคนเรียกเรียกมีหลายชื่อนะคะ จริงๆแล้วก็สองพยางค์นั่นแหละคนที่เป็นน้องชายอ่ะนะคะ ซึ่งในเรื่องนะคะพวกเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสี่ยวฉินเยี่ยนที่เป็นท่านพ่อของกู่เซียนฝานเขาก็คือไม่ว่าจะถูกตราหน้าว่าเป็นว่าเป็นแบบรัฐมนตรีหรือว่าเสนาบดีที่เป็นกังฉินนะคะ แต่ว่าเขามีความมีความรักที่ให้กับลูกของเขาคือกู้เซียนฝานค่อนข้างมาก ถ้าพวกเราเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งกู้เซียนฝานแล้วก็ทั้งลูกชายของเขาที่เป็นน้องชายของกู้เซียนฝานต่างก็พูดกันว่าเออท่านพ่อเนี่ยทำอะไรต่อมีอะไรก็เพื่อที่จะรักษาอำนาจของตนเองเอาไว้ให้ได้ในในท้องพระโรงของพระราชวังอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเสี่ยวฉินเยี่ยนพวกเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีมีความรักแล้วก็ความห่วงใยนะคะ แล้วก็คิดถึงอนาคตของกู่เซียนฝานที่ตอนแรกเลยตอนแรกเลยท่านพ่อเสี่ยวฉินเยี่ยนไม่ต้องการที่จะให้กู่เซียนฝานได้แต่งงานกับเจ้าพ่านเอ๋อซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะ คือ ก็คือเจ้าพ่านเอ๋อเขานางเป็นแบบผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าเป็นชนชั้นต่ำแล้วก็เคยได้ถูกเรียกว่าเป็นเป็นนางคณิกามาก่อน แล้วก็เคยอยู่ในหอโคมเขียวมาก่อนด้วยนะคะ เข้าใจจุดนี้ของของท่านพ่อที่เป็นเสนาบดีได้ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจคนดูเท่านั้นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่านะคะทั้งๆที่ตัวที่เป็นน้องชายจะไม่ชอบพี่ชายมาโดยตลอดเพราะอิจฉานั่นแหละ คือพ่อมักจะแบบพูดถึงกู้เซียนฝานในแง่ดีแล้วก็บอกว่าโอ๊ยเขาเป็นลูกชายของข้าสมกับเป็นลูกชายของข้าเนี่ย <laughs> ทุกท่านต้องระวังนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ ลูกตัวเองอะไรอย่างนี้อาจจะทำให้ลูกมีปมด้อยแล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจจนกลายเป็นความอิจฉาริษยา แต่ว่าพล็อตของละครเรื่องนี้มันดีตรงที่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ น้องชายของกู้เซียนฝานเนี่ยก็ช่วยกู้เซียนฝานจริงๆนะคะ มีประโยคหนึ่งที่ว่าเนี่ยเขาเป็นพี่ชายคนโตของข้า คดีหมวกปีศาจก็ช่วยชีวิตข้าด้วย แม้ว่าข้าจะอิจฉาเขา แต่ก็ไม่อยากให้เขาตาย แล้วก็ไม่เต็มใจที่จะดูความตายของคนอันเป็นที่รักของเขานะคะ นี่คือความคิดของของน้องชายค่ะ ซึ่งในที่สุดแล้วนะคะ ก็คือ คือสายเลือดเดียวกันอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะคะ คือพ่อเดียวกันคนละแม่ ก็ยังมีความผูกพันกันนะคะ ก็เป็นบทบทละครที่ดีค่ะ ก็คือดีกว่าที่จะเห็นพี่น้องฆ่ากันเองนะคะ ซึ่งจุดนี้เองก็คือทำให้น้องชายของกู่เซียนฝานเนี่ยช่วยเจ้าพ่านเอ๋อไว้ในขณะนั้นค่ะ ซึ่งเจ้าพ่านเอ๋อเองนะคะ คือนางก็ในเรื่องก็เป็นเหมือนชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่มีจิตใจที่อยากจะทำมาค้าขายมีอาชีพที่ดี แล้วก็ยืนอยู่ได้ในสังคมนี้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ บางครั้งนางก็ไม่ทราบหรอกว่าใครเป็นศัตรูของนางบ้าง และแม้ถึงแม้ว่าจะทราบนางก็ไม่สามารถที่จะมา มาแบบว่าป้องกันอันตรายให้กับตัวเองได้ในทุกขณะจิตนะคะ แต่ก็โชคดีที่มีน้องชายของของว่าที่สามีนะคะ น้องชายของสามีอย่างเนี้ยแหละ <laughs> มาเป็นผู้ช่วยในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งก็จริงๆนางก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะอืม ส่วนท่านพ่อนะคะ เสี่ยวฉินเยี่ยนนั้นก็จริงๆแล้วมีความรู้สึกตอนแรกเลยก็อยากจะฆ่าสะใภ้เป็นอย่างมากนะคะ ฆ่าว่าที่สะใภ้เนี่ยเจ้าพันเอ๋อเป็นอย่างมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ก็คงจะตายไปแล้วอย่างแน่นอน แต่อย่างว่านะคะ เจ้าพันเอ๋อเป็นนางเอกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะเสียชีวิตไปได้ในเรื่องค่ะ เออสำหรับน้องชายนะคะ พูดได้ว่าเป็นของพระเอกเนี่ยก็ถือได้ว่าถ้าตัดความอิจฉาริษยาในตัวของพี่ชายไป เขาก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ที่มีอะไรเรียกว่าอะไรมีความตั้งใจนะคะ ที่จะดูแลครอบครัว แต่สังเกตไหมคะ คนที่อยู่ใกล้ๆพ่อแม่ที่เก่งมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ฉายแสงหรอก เขาก็เลยต้องอยู่ภายใต้ร่มเงานะคะ ของท่านพ่ออะไรเงี้ย แล้วก็จะถูกท่านพ่อเปรียบเทียบนะคะ เพราะว่าคนที่คือลูกชายคือลูกที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มักจะเป็นที่พูดถึงของของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะเนาะเอาง่ายๆค่ะ มันก็เป็นตรรกะด้านพฤติกรรมนะคะ <laughs> อย่างไรก็ตามค่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อย่าเปรียบเทียบนะคะ อย่างที่หวานบอกว่าการมีลูกอย่าไปเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่พวกเราก็เห็นว่าคดีหมวกปีศาจบนเรือตอนนั้นน่ะ กู่เซียนฝานก็คือได้แบบว่าทุ่มเทชีวิตของตนเองเพื่อที่จะช่วยน้องชายของเขาแล้วก็ช่วยท่านพ่อนะคะ ของเขาซึ่งในเวลานั้นก็คือน้องชายของเขาเองก็ต้องการที่จะมีแว็บหนึ่งที่เขาต้องการจะจัดการกับกู้เซียนฝานแต่จริงๆแล้วนะคะ เขาก็มีการบอกว่าเขาจะจัดการก็จริง แต่เขาไม่ได้ต้องการให้กู้เซียนฝานเนี่ยถึงแก่ชีวิตหรือว่าตายไปนั่นเองค่ะ คนเดียวนะคะที่สามารถคิดว่าไอ้ตระกูลเซียวเนี่ยจริงใจต่อกู้เซียนฝานเนี่ยก็คือนี่แหละน้องชายคนนี้แหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความอิจฉาริษยามาก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกเราเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในการเปลี่ยนไปของพฤติกรรมค่ะ ส่วนส่วนตัวพ่อนั้นเสี่ยวฉินเยี่ยนนะคะ ถึงแม้ว่าจะแสดงความรักอย่างมากมายต่อหน้าก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ดูเหมือนแล้วมันก็เชื่อไม่ได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ เหมือนท่านพ่อคือ คือสร้างเรื่องออกมาทางพฤติกรรมเอาง่ายๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยในอนาคตก็คือทุกคนน่ะ อย่างโอหยางฉุยนะคะกลับมาที่เมืองหลวงด้วยความแค้นที่เต็มอยู่ในอกเลยแล้วเขาก็ต้องการที่จะมาแก้แค้น นางเอกของพวกเราเจ้าพ่านเอ๋อแน่นอนนะคะแล้วเขาก็เจอไอ้รูปภาพงานเลี้ยงตอนกลางคืนนั้นแล้วค่ะแล้วก็ไปเข้ากับไอ้ อำมาตย์ที่มันเรียกตัวเองว่าเป็นตงฉินนะคะแต่จริงแล้วก็คือเป็นเป็นคนที่แบบว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มกลุ่มของตัวเองซะมากกว่าค่ะแล้วต่อมาก็ยังมีการต้องการที่จะสังหารเจ้าพ่านเอ๋อด้วยแต่อย่างไรก็ไม่สำเร็จนะคะในที่สุดนี้ก็คือนู่นเลยค่ะ เอ่อโอหยางสุยนะคะก็ถูกตัดสินตอนแรกตอนแรกก็คือเราได้ยินว่าฮ่องเต้บอกว่าเออประหารเลยประหารเลยแต่ว่าผลสุดท้ายฮ่องเต้ก็มอบตัวของโอหยางสุยนะคะให้กับพระเอกไปคือหน่วยงานของกรมมหาดเล็กไปทำการสอบสวนนั่นเองแต่ใครๆก็รู้ว่าถ้าใครนะคะคนร้ายหรือว่าผู้ต้องหาคนใดที่ได้เข้าไปอยู่ในกรมมหาดเล็กเรียบร้อยแล้วไปสอบสวนในนั้นนะยากมากที่จะรอดชีวิตนั่นเองนี่ก็เป็นคำบอกใบ้ของเนื้อเรื่องในพล็อตละครในช่วงจบของเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ แล้วในที่สุดพวกเราจะเห็นว่าเจ้าพ่านเอ๋อนะคะซึ่งเป็นคู่รักกับกู่เซียนฝานมาเป็นเวลานานในในละครนะคะก็แต่งงานกันแล้วก็เป็นครอบครัวที่ที่ในที่สุดก็เป็นทางการนั่นเองมีชีวิตคู่ที่ ที่จดทะเบียนมีความขึ้นทะเบียนนะคะทุกอย่างเป็นไปตามที่เจ้าพ่านเอ๋อก็รอคอยแล้วก็กู่เซียนฝานก็ต้องการที่จะทำให้คนที่เขารักมากๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะพล็อตเรื่องไม่ได้อยู่ที่แค่นี้ก็คือตัวนางเอกเจ้าพ่านเอ๋อยังคงปกป้องฮองเฮาหลิวอีอีกด้วยค่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะภาพงานเลี้ยงตอนกลางคืนก็เป็นหลักฐานที่แบบแน่นๆมากๆเลยว่าฮองเฮาเคยเป็นแบบนักร้องหญิงมาก่อนเมื่อตอนสมัยที่เป็นสาวๆนะคะโอ้ยถ้าถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็ถ้ามีหลักฐานมัดตัวแน่นเนี่ยฮองเฮาหมดแล้วค่ะก็ไม่เหลือแล้วสำหรับอำนาจนะคะดังนั้นเจ้าพ่านเอ๋อนะคะต่อหน้าของเจ้าหน้าที่ก็จึงนางก็เลยช่วยนะจุดนี้ว่าไอ้ภาพงานเลี้ยงเนี่ยมันเป็นของปลอมมากๆคือเป็นปลอมอ่ะปลอมขึ้นมาก็เลยสามารถรักษาสถานะของท่านฮองเฮาได้นั่นเองนะคะ เราต้องไม่ลืมว่าไอ้ภาพงานเลี้ยงกลางคืนเนี่ยเดิมแล้วมันเป็นของเจ้าพ่านเอ๋อนางเอกของพวกเรานั่นแหละค่ะดังนั้นนะคะเจ้าพ่านเอ๋อนางก็จึงคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งว่ารู้เลยแหละเห็นก็รู้ว่าอันนี้มันเป็นจริงหรือปลอมนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมี ณ ณจุดหนึ่งนะคะของพล็อตเรื่องมันจะมีเจ้าหน้าที่มาที่มาที่ภัตตาคารของนางค่ะแล้วก็พอเห็นรูปลักษณ์ของเจ้าพ่านเอ๋อแล้วนะคะก็ทำให้สายตาของของคนคนนั้นที่เหมือนว่าจะเป็นขุนนางก็มองมาที่นางอย่างอย่างตะลึงอย่างประหลาดใจอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่คนที่มาดื่มเหล้าตรงนั้นก็ไม่ใช่คือไม่ใช่กู่เซียนฝานนั่นเองแต่ว่าให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเจ้าพ่านเอ๋อนะคะซึ่งในที่สุดค่ะเจ้าพ่านเอ๋อก็ได้ใช้ประโยชน์จากความไว้วางใจนะคะในตัวของทางขุนนางที่มีต่อที่มีต่อตัวเธอนั่นแหละก็โดยบอกว่าไอ้งานเลี้ยงตอนกลางคืนนั้นน่ะรูปนั้นมันเป็นของปลอมเพื่อช่วยราชินีนะคะแล้วก็คนที่เป็นขุนนางที่นางเข้าใจว่าเป็นขุนนางที่มาที่ภัตตาคารของนางก็คือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนี้เองค่ะ เอาล่ะค่ะก็คือเจ้าพ่านเอ๋อนางรู้ไงว่าการเป็นผู้หญิงแล้วก็ถูกแบบว่าในมีอดีตเป็นผู้หญิงที่มีอดีตเนี่ยมันมันทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยช่วยตัวเองได้แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความผิดของพวกนางด้วยเพราะฉะนั้นมันก็นิยามนะคะอนุมานไปถึงฮองเฮาด้วยเพราะว่าอดีตจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือฮองเฮาก็เลือกไม่ได้อยู่ดีมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของฮองเฮานะคะถือได้ว่าเจ้าพ่านเอ๋อนี่ก็คือสร้างปาฏิหาริย์ให้กับฮองเฮาหลิวอีค่ะในละครนะคะเอาละค่ะส่วนทางด้านกู่เซียนฝานแล้วก็เจ้าพ่านเอ๋อนะคะก็เลยได้รับความโปรดปรานจากทั้งจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮาหลิวอีนะคะแล้วก็รวมทั้งฮ่องเต้ด้วย ดังนั้นอนาคตย่อมสดใสอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแล้วอย่าลืมติดตามชมกันทุกตอนนะคะของเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนะคะหวานขอลาไปก่อนแล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ